วันนี้พระประแดงนิวเราอยู่ที่ พระประแดงแฟร์นะครับ อยู่ที่หน้าอำเภอนะครับ ที่ ใกล้ๆอำเภอพระประแดงนะครับ หรือปริมณฑลนะครับ แวะมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้อาหารของกินนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็มีน้องๆมาขับกล่อมนะครับดนตรีให้พวกเราด้วยนะครับ ก็จะอยู่ทางนี้นะครับของดนตรีนะครับ แล้วก็พวกของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นผัดไทย เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีอะไรทานกันบ้างนะครับ
คมนะคะ วันนี้พวกเรามาร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหาเงินสมทบทุน โครงการระบายฝันปั้นรอยยิ้มของพวกเราค่ะ โดยเงินสมทบทุนทุกบาทนะคะ พวกเราจะนำไปบริจาคให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านอ่างหิน จังหวัดราชบุรี เพื่อพัฒนาอาคารและสถานที่ให้กับน้องๆค่ะ
อันนี้จากโรงเรียนบางประกอบนะครับ นี่ มาทุกวันป่ะครับ ไม่ทุกวัน วันนี้น้องๆที่บางประกอบนะครับ ก็มาร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะครับ ที่พระประแดงแฟร์นะครับ
เสียงและบทเพลงเก่าๆ ฟัง รู้ว่าอะไร ถ้าใช่อยากไปที่ไหน ร้องเพลงมีมากมายทำไมให้ใจเหงา ไม่อยากรู้ว่าเพราะอะไร ที่ทำให้เป็นแบบนี้ แต่ที่อยากจะรู้คงมีแค่เพียง
อันนี้เลยร้านเด็ดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะป้า
ยำวุ้นเส้นโบราณจ้า
ยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ นี่ยำวุ้นเส้นโบราณผมเคยลองชิมแล้วนะครับ
จัดจ้านในย่านพระประแดงนะคะ
อร่อยจัดจ้านในย่านพระประแดงด้วย
มีเจ้าเดียวสูตรต้นตำรับนะคะ
ครับผมขอบคุณครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ 60 บาทจ้า
ครับ <laughs> โอเคครับ มาอุดหนุนกันนะครับ นี่วุ้นเส้นโบราณสุดยอด นี่มาดูจ้านี่มาดูคนที่เขาทำนะครับ นี่ วุ้นเส้นโบราณนะครับ
อร่อยขายดีกระทะก็จะร้านเลอะเทอะนิด
อ๋อครับผม
เวลาเก็บผัด
พี่เขาบอกว่าของอร่อยต้องล้างก็จะเลอะหน่อย
ผัดไม่หยุดเลยนะคะจะเลอะ
ครับนี่โอ้โห
ขายถึงวันอาทิตย์วันสุดท้ายนะจ๊ะวันอาทิตย์ที่ 13ก็ได้
วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะครับ ทุกคนมาอุดหนุนกันนะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยนักข่าวชิมแล้ว วันนี้ซื้อกลับบ้านด้วยฝากคุณแม่นะครับ นี่ อร่อยมากเลย เดี๋ยวตามไปดูข้างๆอีกหน่อยนะจ๊ะขอบคุณมากครับ อันนี้ก็นี่เลยไส้อั่ว เนื้อย่างโคขุนจัมโบ้นี่ ใหญ่จริง ไม่ให้เล็กเลยนะครับเท่าแขนเลยครับพี่น้อง มามีอีกหลายวันนะครับ ก่อนฝนตกออกมาซื้อของกินกันก่อนแล้ว นี่มีห่อหมกก็มีด้วยนะครับนี่ นี่อะไรเอ่ยเต้าหู้ทอด โทษครับ นี่เลยเต้าหู้ทอด ทอดเป็นกระทะเลยนะครับ โอ้มาอุดหนุนกันเลยนะจ๊ะมียันข้าวเม่าเลยนะครับ นี่ก่อนทอดนะครับที่ทอดแล้วจะเป็นอย่างนี้ โอ้โห น่ากินไปหมดเลย อะไรเนี่ยหมูยอเนื้อเหนียวนุ่มเด้งโอ้ มาเริ่มเอาว่าเองหมูยอเหนียวเหนือนุ่มเด้งเฮ้ย เหนียวนุ่มเด้งโอ้โหดู เริ่มเพิ่มเลยนะครับออกมาจากกระทะใหม่ๆดู ใหญ่มาก
ไม่ใช่ปลาเหรอ
อันนี้ของดองนะจ๊ะฝั่งนู้นขนมดอง ดองจริงๆทุกอย่างดองหมด ฝั่งนี้ก็เป็นขนมครก นี่ขนมครกก็ขนมครกกะทิสดเลยนะจ๊ะ นี่ ขนมครกกะทิสดนะครับแท้ๆดูกะทิก่อนแน่นๆ ยังมีเวลานะครับยังออกมากินกันได้อยู่นะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายวัน วันสุดท้ายวันที่เท่าไหร่ครับ13เนาะ โอเคเมื่อกี้ผมบอกผิด14วันที่13นะครับวันสุดท้ายนะครับ <laughs> มาอุดหนุนกันเลยนะจ๊ะ เสื้อผ้าก็มีนะครับนี่เยอะแยะไปหมดเลยอยู่ที่ว่าจะเลือกมีนวดด้วยนะจ๊ะนี่ ตอกเส้น สีไพรนะครับนี่มีนวดตอกเส้นด้วยนะครับใครเมื่อยใครปวดก็มานวดตอกเส้นกันได้นะครับ อันนี้คือเลมอนน้ำผึ้งโซดาคั้นสดโอ้โห
สั่งได้นะคะ
แก้วเท่าไหร่ครับ
ที่35กับถัง45จ้ะ
เป็นถังเลยเหรอ
จะเป็นถัง
โอเคงั้นเอาถังหรือเอา45เอ้ยเอา45หรือเอา
ถ้าเป็นแก้ว35ถ้าเป็นถัง45ค่ะ
เพิ่ม5 บาท เอาไปถังแล้วกันครับ มากิน เลมอนน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแท้นะคะ ไม่ได้ผสมน้ำเชื่อมน้ำตาลค่ะ
นี่น้ำผึ้งแท้ด้วย ดูเลมอนซะก่อนนี่เลมอนครับ เลมอนโอ้โหเลมอน ร้านนี้ไม่แวะไม่ได้นะครับ
เชิญครับเชิญครับ
บ๊วย
สุดยอดเลยครับ
<laughs> ฟันอะไรนะอะบ๊วย อ๋อพันวาน
วันวานครับผม
อ๋อบ๊วยพันวานนะครับ
เป็นวานเลย
<laughs> มาอุดหนุนกันได้เลยนะครับนี่มีบ๊วยเค็มด้วยทำเองเลยป่ะครับ
ได้เลยครับครับผมมีบ๊วยเค็มด้วย ทำเองทุกขั้นตอนครับบ๊วยเค็มนี่รับมาครับแล้วก็เมนูตามนี้เลยครับ
ทำเองด้วย อ๋อทำนี้เลยนะ
ใช่
อ๋อมาสั่งกันได้เลยนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
มาอุดหนุนหน่อยนะครับวันอีกไม่กี่วันเราก็จะปิดตลาดกันแล้วนะจ๊ะเหลือวันที่13วันสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับแต่วันนี้ผมจะต้องผมไปก่อนปิด
โอ้ อ๋อ
จะต้องไปต่อที่งานป้อมพระจุล
ไปป้อมพระจุลต่ออีกตามพี่เข้าไปที่ป้อมพระจุลได้นะจ๊ะไปกินน้ำบ๊วยกันขอบคุณมากครับ ครับ โอ้น้ำบ๊วยนะครับ ชวนเด็กๆมาเที่ยวหน่อยแล้ว
ค่ะเชิญมาเที่ยวงานหน้าอำเภอนะคะหน้าอำเภอพระประแดงนะคะ มีของให้เลือกซื้อหลากหลายมากมายค่ะ
มาเล่นลูกโป่งกันนะครับนี่
กี่วัน
อันนี้ก็จะพามาชมนะครับ อันนี้ร้านแรกเลยแมลงทอดนะครับ แล้วก็ โอ้โหปอเปี๊ยะหอยจ้อนะครับ นี่น่ากินเลย ช่วงนี้นะครับฝนยังไม่ตกนะครับ ออกมาข้างนอกกันเลยนะ เร็วๆเลย หน้าอำเภอพระประแดงเลยนะจ๊ะ ซูชิก็มีนะครับ นี่ น่ากินทุกอย่าง โอ้ my god น้ำผลไม้ก็มีนะครับโน่นเลย ยาวๆไป สายไหมอยุธยานะครับ เจ๊จินเลยนี่ มานี่เลย ปลาหมึกย่าง โอ้โห ปลาหมึกย่างนะครับ ร้านต่อไป นี่ร้านนี้ใช้ได้เลยอร่อยอร่อย ร้านนี้อร่อยนะจ๊ะ ซื้อไปแล้วขีดละ50ต้มแซ่บเนื้อ โอ้ พริกนี่ร้อนจับใจเลย <laughs> อร่อยนะครับ นี่มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ เอ็นแก้วนะครับ มีตับม้ามไส้โอ้ ทุกอย่างของเนื้อนะครับ อยู่ที่ร้านนี้นะครับ ขีดละ50 บาท น้ำจิ้มรสแซ่บนะครับ นี่ ขนมเบื้อง ขนมเบื้องจิ๋วมาแล้ว ชิ้นละบาทเดียวเองนะครับ มาอุดหนุนกันเร็ว ยำทุกอย่าง โอ้ สีสันน่ากิน น้องๆรอกันเต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่น้ำผลไม้ มาเลยนะครับพระประแดงแฟร์ ร้านนี้สงสัยอร่อยเด็ด แซ่บอุบล ต้มตำ แล้วก็ยำนะจ๊ะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างนี่เลย ซูชิซูชิ นี่ มาเลยครับพระประแดงแฟร์ตอนนี้ของกินกำลังเยอะเลยนะครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับ แวะมา นี่ซื้อขนมปังกันเลยนี่โอ้โหขนมปังยาวเป็นแถวเลยนะครับ ไปยันนู้นเลย พระประแดงแฟร์นะครับ อยู่ที่หน้าอำเภอพระประแดงนะครับ ก็จะมีนี่ด้วย นี่ไส้กรอกนะครับ ไม้ละ10 บาท ทุกอย่าง10 บาทหมดเลย โอ้โห เลือกเอาเลยนะครับ มีหลายรสชาติให้เลือก เบคอนหมูแฮมไส้กรอกชีสโอ้ยเยอะแยะ10 บาทเท่านั้น นี่เต็มเลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว น้ำผลไม้ก็มีนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาไข่ทอดนี่ ตอนนี้ ลูกค้าก็มาจับจองกันนะครับ ก่อนฝนตกเรามาหาอะไรกินกันก่อน เนื้อกุ้ง นี่ เนื้อปลานะครับห่อหมก หรือจะเป็นข้าวเป็นกล่องก็มีนะครับ ข้าวห่อหมก ใครอะไรเอ่ยคนรุมกันใหญ่เลย นี่ไก่ทอดครับ แสดงว่าร้านนี้น่าจะขายดีนะครับ ลูกค้ารุมกันเลย ไก่ทอด5 บาท อ๋อ ไก่ทอด5 บาทนะครับ นี่เลย เก๋าลัดนี่เก๋าลัดนะครับ โอ้โห ข้าวหลามก็มานะจ๊ะ นี่ขนมหม้อแกงมีหมดเลยนะครับ พร้อมด้วยน้ำพริก น้ำพริกนะครับ ย่านางด้วย โอ้ มาอุดหนุนกันนะครับ น้ำพงน้ำพริกอะไรมีกันหมดเลย ฝั่งนี้ ก็จะเป็นไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างบ้าบินนะครับ มีบ้าบินมีไก่ย่าง โอ้โหสีสันสวยงาม 40 บาทนะจ๊ะร้านนี้หอยทอด หอยทอดก็มานะครับ นี่ ใครจะฟังดนตรีจากน้องโรงเรียนวัดโรงเรียนบางประกอบก็ทางนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ทางนี้ด้วย โอ้ยวันนี้เด็กๆใจดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่มาช่วยเหลือน้องๆนะครับ วันนี้ น้องๆที่บางประกอบนะครับ ก็มาจัดกิจกรรมที่ พระประแดงแฟร์ด้วยนะครับ หาเงินสมทบทุนนะครับ ส่วนด้านหลังของทานนะครับ ก็จะเป็น ขายปลีกส่งนะครับ ทุกอย่างนะครับ มีทั้งหมอน ชามนะครับตะหลิวนะครับ โต๊ะเตียงอะไรนะครับ มียันเตาแก๊สเลยนะครับ ทุกอย่างมีหมดนะครับเสื่อน้ำมันก็มีนะครับ นี่ มาเลย โต๊ะตู้เตียงอะไรนะครับ มีหมดเลยยันเครื่องสำอางเลยนะครับ ตอนนี้ มีบูธนะครับ จากวาโก้นะครับ มีทั้งชุดชั้นในอะไรหลายอย่างนะครับ อุปกรณ์ gift shop ก็มีนะครับ พวกกิ๊บ แต่งผมนะครับของเด็กวัยรุ่นนักเรียนนะครับ ก็มาแวะชมกันได้นะครับ มีหลายบูธเลย ตั้งแต่วันที่ 4 นะครับ ถึง 13 นะครับ กรกฎาคมนะ 2568 นี้นะครับ มาได้เลยนะครับ ที่พระประแดงแฟร์นะครับ